Merry Christmas God Jul สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ โอ้ย ซานตาคลอสมาแล้ว ซานตาคลอสมา ฮะซานตาคลอสมา แกะเนื้อ
Det er
อะไรอีกในนั้น
Hvem er dette?
มามา เอา สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลวันนี้ก็อยู่กับแม่นุชในครัวนะคะ God Jul Merry Christmas ทักทายวันคริสต์มาสอีฟจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนมาดูกันว่าเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าวันคริสต์มาสอีฟวันที่ 24 ธันวาเนี่ย คนนอร์เวย์เมืองเบอร์เกนเนี่ยเขากินอะไรกันนะคะส่วนวันที่ 25 ก็คือวันคริสต์มาสนะคะนี่มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะบ้านเรามีเมนูอะไรไปดูกันค่ะ แช่แด กำลังนึ่งอยู่เลยนะคะ นี่เลยนี่เลย มันคืออะไรมันคือซี่โครงลูกแกะนะคะซี่โครงลมควันซี่โครงเค็มนะคะแช่น้ำไว้ค้างคืนแล้วก็เปลี่ยนน้ำ2 ครั้งนะคะซี่โครงแกะนึ่งนั่นเองค่ะนี่ต้องนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือเมนูสำหรับวันคริสต์มาสอีฟนะคะเป็นมื้อเย็นของคนนอร์เวย์คนเมืองเบอร์เกนค่ะ นี่เลยนี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลย เพิ่งจะเริ่มนึ่งค่ะ ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ต้องรออีกยาวๆเลยนะคะ
Kommer han?
ฮะ โอ้ย ซานตาคลอสมาแล้ว โอ้ย ซานตาคลอสมา ฮะ โอ้ย ฮะ ซานตาคลอสมา
Hva heter du?
ฮะ ดูสินั่น ฮะ ซานตาคลอสเอาอะไรให้ หมดแล้วซะ
Samantha.
โอ้ ให้ซามันต้าล่ะลูก
Kan jeg få åpne den?
ฮะมีคลำ ไม่หาคลำ ฮะ โอเปนนะ
Ok.
ฮะ
Jeg fikk en pizza! Mamma! Mamma, jeg fikk en pizza! Jeg fikk en pizza!
ฮะกลัวซานตาคลอสเหรอ
Jeg fikk en pizza, mamma!
โอ้ยยฮะ
Pappa.
ฮะอันนั้นของมาม่าเหรอ จ้ะ ของใครน่ะ
Pappa. Til pappa.
โอ้ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอป๊าป๊าลงไปตากผ้า
Pappa nede.
ป๊าป๊าลงไปซักผ้า
Nei, Samantha.
Ok.
อาดา Goodbye God Jul Merry Christmas
Denne til deg.
บ้านเรามีเด็กเฮ้ยเปิดให้มาม่าเลยซานตาคลอสมาแต่หัววันเลย ฮะโอเปนไปสิ อะไร อะไรอยู่ในนั้น
Vi har kjøpt
อ๋อ
denne her til bare til deg, for Graner, vi er så glad i deg.
โอเค ขอบคุณนะคะ
Mamma, det er noe.
โอ้ย อะไร อะไร
Se!
โอ้ย body lotion ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
Øy.
ให้ดูต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ก็จะเป็นของขวัญคริสต์มาสที่วางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ 24 ธันวาคริสต์มาสอีฟ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ พวกเราก็จะเปิดของขวัญคริสต์มาสหลังจากกินอาหารเย็นนะคะ หลังจากกินนึ่งแกะ นะคะ
Har du hvilken
แกะกำลังนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศค่ะ
Det er på Beauty and the Beast.
God Jul Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ ฝากช่องคุณแม่ขาด้วยนะคะ
Yes.
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศการเปิดของขวัญแล้วก็เดี๋ยวแม่นุชกำลังจะไปจัดโต๊ะอาหารค่ะ รอดูคลิปกันนะคะ พามาดูโต๊ะอาหารค่ะ ก็จะเป็นโทนสีแดงแบบนี้นะคะ จานชามช้อนก็จะประมาณนี้นะคะคริสต์มาสอีฟค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาส ค่ะ
Og han der på Simba.
บรรยากาศคริสต์มาสค่ะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ 4 คน เดี๋ยวรอดูนะคะ แกะกำลังนึ่งอยู่ค่ะ กินข้าวเสร็จก็จะเปิดของขวัญกัน แกะกำลังนึ่งอยู่นะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้ร้อนมาก ก็จะเป็นซี่โครงแกะนึ่งนะคะ แล้วก็มันฝรั่งต้มแบบนี้ แล้วก็จะเป็นหัวคอราบี้บดค่ะ จานชามช้อนเนี่ยก็จะเป็นเซตแบบสำหรับคริสต์มาสแบบนี้แหละค่ะ พ่อครัวของเรานะคะ กระดาษทิชชู่เช็ดปาก กระดาษเช็ดปากก็ต้องเป็นลายคริสต์มาสนะคะ นี่ นี่นี่นี่ ของว่างของว่างก็จะเป็น นี่แคบหมูนะคะ
Pappa min. Jeg skal gå på stjernene mine.
อาหารนะคะ เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ นี่ แกะนึ่งนะคะ เมนูแกะนึ่ง แล้วก็กินคู่กับมันฝรั่งค่ะ แล้วก็หัวคอราบี้บดนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แกะนึ่งค่ะ นึ่ง 3-4 ชั่วโมงค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เปลี่ยนน้ำ 2 ครั้ง ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับเมนูวันคริสต์มาสอีฟค่ะ นี่ เดี๋ยวก็จะมีซอสจากน้ำ